เอา ช่างกลืนจะขยับแล้ว โซ่ใหม่ก็ดังหน่อยครับ เบาเบาเบา เรียกอีกเห็นแล้ว เลย โอ้ เอาดับเครื่องก่อน รั่วไหม โอ้ไม่รั่วแล้ว เราจะมาถอดใบนี้ออกครับเพื่อนๆ ใบนี้ มันแตกแล้วครับแตกแล้วตัวนี้ เอาไม่ได้แล้ว ตัวนี้ซื้อมาใหม่ครับ ในร้านจะมีใบ80ครับยาวสุดแต่ตัวนี้มัน85ก็เลยอ่ะใส่ไปก่อนครับ ร้านอะไรยาวสุดมี80ครับ ตัวนี้85เฮ้ยเราต้องเปลี่ยนใบนี้ด้วยดิ อ้าวว่าไงครับเจ้าหน้าที่ โอ้ยเจ้าหน้าที่ครับ อะไร <laughs> ซื้อเลขอะไรนี่ หมดเป็นหมื่นแล้ว โอ้ขอให้ได้คืนมาเป็นแสน ให้ได้คืนมาเป็นแสน <laughs> เลขอะไรบอกได้ไหมอ่ะ เลขอะไร มี33ไหม33อ่ะ แล้วได้ซื้อไหมล่ะ อ๋อ31
ถ้าจะเอาข้างในต้องเอาไปใส่ฝั่งนู้น
วันนี้มันหวยออกนะครับ ฮะ หรือว่าต้องหมดอีกใบหนึ่ง
มันจะอีกใบ แต่อันนี้ตะบ้านละมันเลย มันก็เตะ เตะ
เอา ซ่อมเอาก่อน มา เอา
เทียบเลย
เอานั้นมาซ่อมแล้วเอาตัวนี้ไปใส่แทนใบที่มันขาดอ่ะ
ดักได้
เอาไปซ่อมเอาก่อน เอาเหล็กมาวางเลย
มาไม่หน่อย
เจาะรู ใส่น็อตยาวหน่อย น็อตมันก็ถึง เอาแผ่นเหล็กมาดาม เดี๋ยวแผ่นเหล็กมาดามใช้ไปก่อนครับท่านผู้ชม เราเชื่อมแล้วครับ ดู อันไหนประหยัดได้ประหยัดใช้ไปก่อนครับ
คิดน่าจะละเอียด
สลับเม็ดบอก อาชีพรถเกี่ยวไม่ได้สวยหรูนะครับ ไม่ได้ กอบโกยเงินเป็นกบเป็นกำนะครับ อะไรควรประหยัดได้ก็ประหยัดครับ ได้มาก็ต้องซ่อมมันครับ รถเกี่ยว เดี๋ยวเราจะเอามาดามตรงนี้ครับ อุ้ยร้อน กลืนไม่ลากยาวถึงนี่เลยอ่ะ เนี่ยรอยมันถึงนี่นี่ เดี๋ยวจะพาให้ช่างกลืนครับผ่าตรงนี้ เสียบหน่วยเสร็จแล้วตอนนี้ โอ้ลากจับแล้วกลัวช็อต
โอ้ลุกสลิงสันเด้โน
อ๋อ ไปอัดในนู้นเลยเดี๋ยวค่อยเชื่อม ไปอัดน็อตแล้วค่อยเชื่อมในนู้นเลย
แต่อะไรกว่าเดิม ช่วงลุกดัก
หายร้อนยัง
เป็นใหญ่เป็นเตยชัว
น็อตยาวมาอ่ะ
เด้มันใหญ่กว่าที่ แต่ง
ไปแต่งหน่อยก็ได้ นี่เราก็ขันอัดไปครับท่านผู้ชม อัดให้แน่นแล้วค่อยเชื่อมนะครับ ใช้ไปก่อนครับ ถึงไหมไม่ถึงเอาน็อตยาว
นอนละ
เอาน็อต เอารูเลอร์ ถึงอยู่
เลอะละโหดโหด
อันนี้มันถึงอยู่
จนลันตีด มันจะชนโซ่
แต่งใช้ไปก่อนครับท่านผู้ชม เปลี่ยนใหม่ก็โอ้โห550ครับ ต่อใบนะครับ ใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนครับ เวลาเราจะขายเราก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เวลาเราจะขายเราทำใหม่หมดครับ อันนี้เราใช้เองนะครับ ใช้เองก็ เรารู้ว่าปัญหามันเป็นตรงไหนก็ใช้ไปก่อน เอา ดึง ไปเอาตะแกรงลงแล้ว อันนี้ก็เอาตะแกรงมาส่งนะครับ เจ๊ ตะแกรงมาทำห้องครัวครับตรงนี้ ห้องครัวให้ทีมงานครับ เดี๋ยวไปดูช่างปูกระเบื้องหน่อยครับ น้องเขยครับ
ฤทธาส่งประกวด
<laughs> โอริธาส่งประกวดครับ โอ้โห ดูการเสียบครับ กระดาษลังครับ แจ๋วแจ๋วฝีมือล้วนๆ นี่ครับ ห้องครัวเราจะใส่ตะแกรงนี้ครับ ตะแกรงลวด เอาอัด อัดแน่นๆเลย แล้วค่อยเชื่อม เชื่อมเสร็จปล่อยไว้ให้มันหายร้อนก่อนค่อยอัดอีกรอบนึง
เฮียบานเลย
เห็นกระบาเลย เพลย์ออยจะทิ้งบล็อกหมดอ่ะ ลืมให้แม่บ้านซื้อบล็อกมาครับ ลูกบล็อก
เรียบร้อย
จะเสร็จไหมเหลืออีกใบหนึ่ง
เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ก็เชื่อมเลย โอ้ช่างเชื่อมนี่ดูไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม ดูไม่ได้นี่ดูไปคือมัน จะปวดตาครับที่ดูไม่ได้อะ <laughs> แต่ช่างกลืนนะครับ เสร็จจากตัวนี้เราก็เหลืออีกใบหนึ่งครับ ใบหักครับตัวนี้ อีกใบครับ เดี๋ยวให้ช่างกลืนถอยไปหน่อย ช่างกลืนถอดแบตยังเมื่อกี้ โอเคครับ โอ้จอดนานครับ อยากใหญ่ ตัวนี้ก้อนจะเป็น12นะครับ12ล้อนำ20โซ่ก็48ข้อนะครับ เครื่องก็ จะเป็น J5 นะครับ ปั๊มใหญ่นะครับลูกนี้ นะครับ ปั๊มลูกใหญ่ คันนี้จะเป็น อีตันนะครับ แฝดครับ ปั๊มแฝด ปุ่มก็ประมาณ2 ตัน 5ครับ โรลเลอร์ก็11ลูกนะครับ13ลูกกับตัวบน แจ๋วเดี๋ยวเราให้มัน เย็นก่อนเดี๋ยวเราค่อยอัดอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็ใส่แบตก่อนครับแล้วก็ถอยไปถอดฝั่งนู้นก่อน พอใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนครับเพื่อนๆ เราจะซื้อทุกอย่างนี่มันก็หนักนะครับ เช็คแต่ละรอบก็เยอะครับ อย่างน้อยๆก็ 30,000 ขึ้นนะครับ ส่วนมากมีแต่เกินนะครับเชื่อผมครับ
ส่วนมากมีแต่ครึ่งแสน
<laughs> ส่วนมากมีแต่ครึ่งแสนครับใหม่มาจริงแต่ส่วนมากก็จะมีแต่เกิน
โอ้เวงนะปี
โอ้คนขับยาวเกินครับ ให้ขับกับเซียนนุครับ โอ้ ปากแดงครับปากแดงแดง นี่ ถอดตัวนี้ครับท่านผู้ชม ใบกว้างข้อเสียก็จะเลี้ยวยากหน่อย ใบยาวครับข้อเสียก็คือจะเลี้ยวยากบิดยาก พอแซะเอาแต่เรื่องโลมแล้วไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องโลม ส่วนมากผมจะเล่นสเปคนี้ครับท่านผู้ชม โซ่ 48 ข้อ ล้อนำ20 หลังก็จะเล่น 12 ครับก้อน 12 เครื่องก็ชอบ JO ครับ ฮิโน่ โรลเลอร์ก็ผมจะชอบอยู่ที่ 11 ลูกล่างครับ 9 หรือ 10 นี่มัน ยังไงครับ มันเหมือนกระเทยครับทำเป็นคนนะ <laughs> เหมือนไม่เต็ม 32 ประกาศครับ แจ๋ว
ริกเนาะ
ปากส่วนมาก 3 เมตรครับ ใหญ่กว่านั้นก็ไม่ดีครับ ใหญ่ก็ลำบาก คอลำบากตู้ เท่านี้ 3 เมตรพอดีครับ วิ่งได้สบาย มีแต่เพาะบ่
ดินเลย
เพื่อนๆรู้จักไหมครับเพาะ โคลนครับมีแต่โคลนมีแต่ขี้ดิน ติดอยู่ น่าจะ ตอนจบฤดูนะครับเกี่ยว นาที่มันเป็นดินเหนียวนะครับ มันติดอยู่
จบข่าว
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วรอบทุกอย่างแล้ว
เอาหามาอีก เดี๋ยวไปซื้อมาให้สัก
ตอบเลย
3 ลูก
แต่ทิ้งเนี่ยเมาผล
โอ้ยยังไม่ต้องซื้อละมั้งใส่เสร็จแล้วซื้อมาแต่ลูกเดียวพอ
อะไรเยอะอะไรเยอะ
อะไรเยอะ หมดไป2ลูกแล้ว
สองไอ้สามเลย
สามเอ้ยสามกับลูกนี้ โปงลัง โอ้ยขี้ดินเต็มเลย มันหลุดแล้ว มันร่วงใส่ขานะ โอ้โห ในอีกอันวิ่งไปทางไหนแล้ว ฮะ โอ้โห มันอัดอยู่เต็มไปหมดครับท่านผู้ชม ในตัวเมียอีกอันวิ่งไปทางไหน
ฮะ
โอ้นี่
จะไปวิ่งแข่งกับนาบุญปีนี้ นาบุญยังไม่ได้ขยับเลย ได้เดี๋ยว สู้ครบห้างเลย
โอ้
ตัวเมียจะโม
นะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนมัน ใช้ไปก่อน ถ้าจะเปลี่ยนยกชุดเลยครับ เพื่อนๆ เพราะมัน ร้าวหมดแล้วครับ ซ่อมมาหลายตัวเหมือนกัน เอ๊ะข้อนี้ทำไมมันบิดเนี่ย ตรงข้อต่ออ่ะ ตรงข้อต่อทำไมเป็นเนี่ย ต้องตีใหม่แล้วช่างกลืนเนี่ย เจอปัญหาแล้วต้องตีใหม่ ข้อต่อต้องอัดบูทใหม่ บูทตัวในมันหลวม มันคอนหมดแล้ว ต้องเปลี่ยนบูทครับตัวนี้ไม่จบครับ ไม่จบครับต้องเปลี่ยนบูทครับ ดูครับ บูทข้อต่อตัวไหนสึก บูทข้อต่อมันสึกครับช่างกลืน ต้องตอกออกคืนอีกแล้ว ถึงว่ามันกิน roller ข้างเดียวครับมันกินด้านไหน มันกินตัวไหน ตัวฝั่งนี้จะหลวม แล้วฝั่งนู้นมันจะรับน้ำหนักอย่างเดียวครับ ฝั่งนี้หลวมปุ๊บมันจะอ้าออกครับเห็นไหมนี่ มันจะอ้าออก ฝั่งนู้นมันจะติดกันเลยครับท่านผู้ชม เห็นไหม งานเข้าครับ ผมก็สงสัยอยู่ทำไม มันกิน roller ข้างเดียวนี่ครับ อันนี้เราต้องกลับด้านนะครับตัวนี้กลับด้าน อันนี้ฝั่งที่กินครับจะอยู่ฝั่งนู้นเรากลับด้านมา แจ๋ว เจอแล้วเจอปัญหาอีกปัญหาหนึ่งแล้ว ใกล้จบแล้ว คลิปยาวไปแล้ว ฝากติดตามด้วยครับท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้ช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม